ไม่น่าเชื่อแค่ 200 กว่าบาทก็มีอ่างจากุชชี่ให้แช่ส่วนตัว
ที่พักที่นี่คือราคาดีจนอยากบอกต่อ พีแอนด์ดี Homestay and Resort ที่พักย่านวัชรพลบางเขน ราคาเริ่มต้นแค่ 299 บาท มีทั้งแบบรายชั่วโมงและค้างคืน คือคุ้มมาก เข้ามาภายในห้องก็คือสะอาดเงียบสงบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ มีทั้งสมาร์ททีวี ตู้เย็น ไดร์เป่าผม โต๊ะนั่งจิบกาแฟ โซฟาเพื่อสุขภาพ คือสะดวกสบายมาก มี Netflix ให้ดู หรือจะเปิด YouTube ก็ได้ ห้องน้ำคือกว้างมาก โปร่งโล่งสบายสุดๆนะคะ ที่สำคัญมีอ่างจากุชชี่ด้วยอะแก แถมยังมีระบบทำน้ำอุ่น แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจน
มีบริการ bath bomb ให้แช่น้ำฟินๆ
เปิดตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องให้เลือกถึง 3 แบบมีที่จอดรถ
มี
แถมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันใกล้ดอนเมืองและ
ใกล้
BTS เดินทางสะดวกมากเรียกได้ว่ามาแต่ตัวก็สามารถเข้าพักได้เลยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ
เรียก บอก
ที่พักสะอาดปลอดภัย
ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบเลิศๆกับห้องพักราคาดีๆแบบนี้
ที่ พีแอนด์ดี Homestay and Resort สามารถทักไปจองที่เพจกันได้เลยนะคะ